ครับพักเรื่องนี้ไว้ก่อนไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าหากว่าใครติดตามข่าวในช่วงหลังๆมานี้ก็จะเห็นเรื่องของการใช้ความรุนแรง
อืม ค่ะ
กับเด็กมากยิ่งขึ้นทั้งเด็กใช้ความรุนแรงกับเด็กเองรวมไปถึงผู้ใหญ่ที่ใช้ความรุนแรงกับเด็กอันนี้เป็นเรื่องที่ถือว่ามีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นความทุกข์ใจของคนเป็นแม่
อืม
ที่ความรุนแรงนั้นมันไปเกิดในวัด
อืมค่ะ
ซึ่งในพื้นที่ที่ไม่น่าจะเกิดความรุนแรงขึ้นเลยแต่ก็กลับเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับเป็นความทุกข์ใจของคนเป็นแม่ที่รู้ว่าลูกถูกทำร้ายแล้วก็อยู่เฉยไม่ได้นะครับพาลูกชายที่เป็นสามเณรเข้าไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอดหลังจากที่ลูกชายเนี่ยนะครับถูกพระอาจารย์ใช้หวายฟาดไปหลายสิบทีหวายฟาดไม่พอนะครับขออภัยนะครับเตะปลายคาง
โอ
ปาก้แตก
เตะปลายคางอืม
ลิ้นฉีก ซึ่งมันโอ้โหรุนแรงมากจริงๆเหตุผลมีแค่นิดเดียวจริงๆนะครับเพราะว่าสามเณรคนนี้เนี่ยพกมือถือแล้วก็ไม่เอามือถือไปฝากไว้กับพระอาจารย์ตามเวลาที่พระอาจารย์บอกแค่นั้นเอง
อ๋อสาเหตุเล็กน้อยนะคะ
รุนแรงมากเนี่ยนะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นสภาพบาดแผลตามร่างกายที่เห็นเนี่ยเป็นภาพของน้องสามเณร
อืม
ที่ถูกพระอาจารย์ลงโทษเนี่ยฮะน้องโยเห็นแล้วเป็นยังไงฮะ
โอ้โฮหลายรอยเลยนะคะพี่ประเทศนี่มันเป็นรอยที่บ่งบอกว่าโดนฟาดหลายครั้งเลยนะ
เป็นการใช้หวายเคี่ยนจนเป็นรอยนะครับนี่คือยังไม่รวมกับแผลบนใบหน้านะครับที่ถูกเตะปลายคางจนปากแตก โดยอ้างว่าสามเณรรายนี้เนี่ยทำผิดกฎของวัด ก็คือวันนี้เขาจะไม่ให้เณรพกโทรศัพท์ แต่ว่าสามเณรรายนี้เนี่ยเอาโทรศัพท์ไปฝากพระอาจารย์ช้าไป2 วัน ก็ด้วยความเป็นเด็กเขาก็อาจจะเนี่ยแหละครับยังติดโทรศัพท์อยู่รู้เท่าไม่ถึงการไม่คิดว่าจะมีการกระทำอะไรกันรุนแรงขนาดนี้นะครับแต่คุณแม่ของเณรเนี่ยพอทราบเรื่องเข้าก็เลยตั้งคำถามว่า
อ๋อ ค่ะ
ทำกันแบบนี้เนี่ยมันทำเกินไปไหมนะครับ ซึ่งคุณแม่กับลูกชายที่เป็นเณรวัยเพียงแค่14 ปีเนี่ยนะครับก็เลยตัดสินใจเดินทางไปหาคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็เป็นผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดตอนนี้ต้องบอกว่างานเข้ารัวๆจริงๆนะครับ เพื่อที่จะไปขอความช่วยเหลือเรื่องคดีหลังจากที่ลูกถูกพระอาจารย์ทำร้ายเพราะว่านำโทรศัพท์ไปฝากช้า แม่บอกว่าพาลูกชายไปบวชที่วัดดังแห่งหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรี ก็บวชได้ประมาณ3 ปีแล้วนะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลยทางวัดก็ส่งไปเรียนภาษาบาลีที่วัดอีกแห่ง ในพื้นที่ของอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วแหละแต่ว่าการส่งไปที่วัดนั้น ก็กลับไปถูกพระอาจารย์ที่นั่นทำโทษหนักเกินกว่าเหตุอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
พอไปสอบถามเณรนะคะคุณผู้ชมเณรก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยพระอาจารย์ก็เรียกไปพบแล้วก็ให้วิดพื้นในท่าเตรียมแล้วก็มีการใช้หวาย 12 มิลลิเมตรเนี่ยฟาดไปที่ตัวของเณรเนี่ย10 ครั้งจากนั้นก็ใช้เท้าเนี่ยเตะที่ปลายคาง แล้วก็ใช้หวายตีที่สีข้างซ้ายขวาอีกเนี่ยเกือบ 20 ครั้งแหมพูดแบบนี้แล้วคุณนึกภาพออกเลยนะคะ
แรงมาก
แล้วก็เตะเข้าที่หน้าจนปากแตกแล้วก็ลิ้นฉีก โดยอ้างว่าเณรเนี่ยทำผิดกฎก็คือฝากโทรศัพท์เนี่ยช้าไปซึ่งมันผิดกฎของวัด แล้วก็หลังจากวันที่ถูกตีเนี่ยพระอาจารย์บอกเณรว่าห้ามลงไปไหนนะให้อยู่แต่ในกุฏิเท่านั้นแล้วก็บอกว่าเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นเห็นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าเณรก็ลงไปเอาภัตตาหารค่ะคนที่มาทำบุญเขาเห็นเนี่ยแน่นอนว่าแผลมันชัดเจนขนาดนี้นะคะเขาก็สังเกตว่าแผลมันเต็มตัวเลยเกิดอะไรขึ้นก็เลยเข้าไปถามเณร แล้วจากนั้นเขาก็มีการโทรบอกแม่ของเณรแม่ของเณรก็ยอมไม่ได้ค่ะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เนี่ยครับ พอได้ยินเรื่องแบบนี้เนี่ย แม่ก็เลยไปเยี่ยมลูกที่วัดทันทีเลยนะครับแต่ว่าพระอาจารย์ไม่ขอโทษนะครับโดยอ้างว่าที่ทำโทษเณร ไปเพราะว่าเป็นกฎของวัดครับโอ้โหกฎอะไรจะโหดขนาดนั้นแต่แม่ที่เห็นว่าลูกชอบเรื่องบวชเรียนศึกษาธรรมะก็เลยให้ลูกมาบวชเนี่ยแทนที่จะดูแลลูกอย่างดีลูกจะได้ศึกษาพระธรรมคำสอนให้ดีเนี่ยกลับต้องถูกทำโทษรุนแรงเกินกว่าเหตุแบบนี้ก็เลยต้องการจะให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดเลยนะครับจึงอยากขอให้สังคมช่วยเหลือและก็มาร้องขอความเป็นธรรมกับเพจสายไหมต้องรอดเพื่อที่จะไม่ให้เกิดกรณีแบบนี้กับลูกของคนอื่นอีกนะครับโอ้โหรุนแรงจริงๆนะครับก็ต้องดู
อืม ค่ะ อืม
ต้นสายปลายเหตุอีกทีหนึ่งต้องเอาคนที่กระทำความผิดซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าโทษของพระเนี่ย
อืม
จะต้องเป็นแบบไหนอย่างไรแต่ถึงอย่างไรก็ตามทำความผิดไปแล้วก็ต้องมารับโทษตามกฎหมายด้วยนะครับ
คือเหมือนที่เราคุยกันที่ประเทศช่วงหลังๆเนี่ยมีความรุนแรงที่เกี่ยวกับเด็กเกิดขึ้นมากเด็กกับเด็กผู้ใหญ่กับเด็กตอนนี้ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องนะคุณผู้ชมเขาก็กำลังมีการประชุมร่วมกันมีการคุยกันเรื่องของเกี่ยวกับการกำหนดโทษ
อืม ใช่ อืม ครับ
ของคนที่ทำร้ายเด็กแล้วก็ของตัวเด็กเองที่ปัจจุบันเนี่ยอายุเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆแล้ว
อืม อืม
เราจะต้องมีมาตรการยังไงกับพวกเขาถ้าเกิดว่ามีการทะเลาะกันมีการใช้อาวุธกันมีการทำร้ายร่างกายกันเดี๋ยวเรื่องนี้เราต้องมาตามกันต่อนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นในสังคมมากที่สุดในเวลานี้ค่ะแต่เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวต่างประเทศและข่าวกีฬาค่ะ